ขึ้นไปเลยนั่นแหละมา มากดก่อน ปื๊ด โบเร็ว ขึ้นมาโอ้โหโดดเตรียมลูกเตรียม รอก่อนครับ เตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง มา กดให้ละ อ้าวมา เก่ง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  มาแล้ว เดี๋ยวดิป๋ารีวิวหน่อยนะ โอ้เก่งมากครับ กินข้าวเสร็จแล้วต้องวิ่ง ไหนดูแจ็คกี้กล้ามก็เป็นมัด เหมือนป๋าแล้วเนี่ย แจ็คกี้ก็มีกล้ามเป็นมัดแต่พุงเยอะเหมือนป๋าเลย ครับเก่งครับ ครบ ไอ้รูปหล่อขึ้นมาเร็วรูปหล่อขึ้นมา แล้วรูปหล่อขึ้นมาแล้ว ไป เดี๋ยว มา พอละ